เอา สี่แปดเอา สี่แปดเอา สี่แปด สี่แปดบางกว่า
ลุมสี่แปดไปเลย สี่แปดจะพังแล้ว สี่แปดจะพังแล้วเอาสี่แปด
ไก่สี่แปดไก่ย่าง
สี่แปดพัง
ขึ้นแล้วพังขึ้นแล้ว
นั่นแหละรอมันลง
น็อกชนให้น็อก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มาข้างล่างไหนข้างล่างไหน
กลางแลนเขียว
งานที่แปดอยู่ ใกล้พังแล้ว
พังแล้วนะ
เจอวีชนเลย
รถวีจะพังรถวีจะพังไม่ต้องชนแล้วน่ะ เอาอีก
แล้ว
อ้าวชนกันเอง
ชนกันเองนะเขาชนเขาชนกันเองชนกันเองซ้ำ
เลยเลยเลย เอา
ชุบอยู่นะ
ตายตายตายหนึ่งเดี๋ยวผู้ชายนี่แหละ โอ้โหวาร์ปเกิน
หน่อย
เต้เต้มันลงมาได้ปะ
ปล่อยเขาก็ได้ขึ้นข้างบนนะเอาคนที่เหลือ
ปั๊มยาเกินให้เขาปั๊มยาเกิน เอ้ย
ท้ายตัวท้ายนี่ตัวท้ายตัวท้าย
หมดเลย
ตัวท้ายตัวท้าย
ฉลามมะ ลำตาย
ตาย
เอาไงเอาไง
หมดแล้วกดเลย
พูดแล้วเนี่ย
โทรศัพท์ไม่ต้องใช้โดนพอพอพอเก็บวุฒเก็บวุฒ
ตอนรอมาปะเนี่ยเคสปล้นอ่ะ
มาพี่มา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 
ไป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 
ไข่เขียวขับก็ได้มามาขึ้นรถพี่ไปไหม
ไปเลย
เลยไปเลเวลล่างเอ้ยเลเวลใหม่เลเวลใหม่
ไปเลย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 
ให้ไหนมา
เหี้ยกล่องห้ากล่องตีห้าไอ้กล่อง
ใช่ไหม
กล่องซ่อม
ใหม่นะเลเวลใหม่เลเวลใหม่
อีสองอ่ะ
ได้เยอะเลยโทรศัพท์กูก็เอามาแค่นั้นแหละ
อุ้ยเอดีไม่ได้จกไม่พี
เอา
ได้ลูกได้พีท
ไปจกลูกผี
ได้พีทได้หกสิบอ่ะ
ได้ตังค์มา
ใจยาก
ด้วยอ่ะ
เป็นไงเราอยากเล่นนะคิดว่าเด็กใหม่อะ
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยเอดีอ่ะหลุดกดผิดไปกดผิดแล้วไปตีก้อยขม
ตำรวจเขาไม่อะไรหรอกเขาจะไม่ให้จบต่ออ่ะจบไปแล้วจบไปแล้ว
แต่แต่จกได้พีทมาหกสิบอ่ะ
เอามาทำไมพี
พี่เราต้องเราต้องนอนเตียงก่อนป้าถึงเราจะไปเลเวลหรือว่าไง
ไปเลยก็ได้อะเราไม่ได้ตาย
ทีหลังเนาะมันทันอยู่เนาะสิบห้านาที
แล้วเพื่อนเราตายหมดปะ
ตาย
ตายไม่มีใครตายเลย
ผมชุบผมชุบคนนึง
เยอะตึงเกินเอาไอดีใส่รถไว้ด้วยก็ได้นะพกไว้อันหนึ่งชุบ
เดี๋ยวรอบหน้ากูเผารอบหน้ากูเผากูเอาถังน้ำมันมาแค่นั้นแหละให้พี่อันยิง
ไหนกันเนี่ย
โอ้
เลเวลนะเก็บของก่อนละจ้าฝากเงินก่อนละจ้า
จริงอ่ะเราต้องอุ้มแล้วจกเว้ยแบบที่ไอ้บาลาเทียนทำอ่ะเราไปกดจกอ่ะมันกดไม่โดน
อืม